ให้ มึงต้องมึงอย่าให้พี่เอกแซงนะไอ้หมุนเกี่ยวมึงนะมึงดับเพลิงเขาเว้ย ไอ้หมุน เฮ้ยดับเพลิงหมดเลยนี่หว่า
เอาเต็มศักยภาพของตัวเองนะครับ ไม่ต้องกักไม่ต้องกัก เราจะดูด้วยเพราะ ไป เฮ้ยถ่ายปุ๊บถ่ายวิดีโอเอาถ่ายนะ
ภูไทยครับภูไทย
ศักยภาพตัวเองห้ามรักไก่นะครับ
เดี๋ยวผมนี่อะไรกู
ทีมแดงก็เชียร์ทีมแดงอยู่พี่ไป ทำเอา
ได้
วิรัต วิรัตขยับมันก็ถ่ายวิดีโอ
ไม่มีพี่ ผมว่าจะให้แกอยู่เนี่ย
ติดปอกห้องติดปอกห้อง
อย่าป่าใครอย่าอย่าป่า กรรมการดีนี่
แต่งชุดหนึ่งนาทีนะครับ หนึ่งนาทียังไม่เสร็จ ไม่เป็นไร รอบแรก
พอแล้ว
นานๆมันเลื้อมันเลื้อธรรมดามันเลื้อ
เดี๋ยวได้หมดทุกคนพี่
เอออย่าออกยังไงเราก็หนีที่รอดเรา
เพราะเราเป็นซุปเปอร์สตาร์
มันไม่เข้าอ่ะ แข็ง
โหลดเลยเนี่ยเรื่องโหลด
วิรัต เฮ้ย เบิ่งเงินไผอีก
เอา ลากเอาก็ได้อีกครับพูดถึง สองนาที ลากเอาก็ได้
อะไรให้จบพอให้จบพอ
โอ้ภาษาไงโอ้โหคุณมือสายเลย
เก็บเลยพอ มาเก็บเก็บเก็บสายเก็บสาย เก็บสายด้วย ได้ทำสอนก็ได้
แล้วหมวกใส่ที่อะไรนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดสินใจเอาเองนะ
เก็บสายช่วยได้ไหมพี่
ได้ครับ ได้ครับ
แล้วก็เลือกสายไม่ยาวโอ้
นึง